พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในการเปิดศึกรถซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี ระหว่าง S พัน ดับเบิลยู อาร์ แชมป์เก่า และ CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ ผู้ท้าชิง ภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นภาพของการทดสอบ CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ ในยุโรป โดยเกียร์ สี่ สามารถทำได้สูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับได้ว่าเป็นความเร็วที่เกรี้ยวกราดเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้ยังไม่ทราบครับว่าจบที่เกียร์หกแล้ว CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ นั้นจะทำได้เท่าไหร่ ถ้า Honda ไม่ล็อกความเร็วไม่ล็อกรอบเครื่องยนต์แล้ว ผมเชื่อว่าทะลุขึ้นไปเกินกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตภาพนี้ดูก็จะเห็นว่ามีการตกแต่งภาพเล็กน้อยครับ มีการลดแถบวัดรอบลงไปให้ดูน้อยกว่าความเป็นจริง ทั้งที่ความจริงแล้ววัดรอบต้องสูงกว่านี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับว่า CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ จะมีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ นี้จริงหรือไม่ สืบเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมามีการปล่อยข่าวทางสื่อออนไลน์ของเมืองไทยเราว่า Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวและเปิดจับจอง CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ โดยมีการอ้างอิงภาพหลุด CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ สีดำ ที่ทางบริษัท เอ พี Honda จำกัดในเมืองไทยของเราได้มีการนำเข้ามาและกำลังถ่ายลงจากรถบรรทุกมาสู่ที่บริษัทของ เอ พี Honda นั่นเอง ก็มีการจับภาพได้และนำมาเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์ หลายคนก็เลยเข้าใจว่ามันคือภาพของ CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ ที่มีแผนจะเปิดตัวและเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ดังนั้นนะครับ ถ้าหลายคนที่เข้าใจแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดพลาดอย่างมากครับ สืบเนื่องจากว่า CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ คันสีดำที่มีการจับภาพได้ที่บริษัท เอ พี Honda จำกัดในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น เป็นภาพของรถแข่งที่ใช้ในการแข่งขัน Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบ โดยนักแข่งชื่อดังของอินโดนีเซียก็คือซักควานไซดี้ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการนำรถแข่งคันนั้นไปทดสอบที่สนามช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า Honda กำลังเร่งการทดสอบค่าไอเสีย เสียงท่อไอเสียให้ผ่านเกณฑ์ควบคุมของเมืองไทยเรา จึงจะสามารถทำให้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ เปล่งพลังออกมาอย่างเต็มที่ ไม่ถูกตอนม้าเหมือนกับ CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ รุ่นก่อนๆหน้าที่ผ่านมา มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยเรื่องของแรงม้าสูงสุดครับว่า สรุปแล้ว CBR หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ นั้นมีแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่ เนื่องจากว่าสื่อออนไลน์ของเมืองไทยเรา มีการนำเสนอเรื่องของตัวเลขที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับนำภาพข่าวจากทางฝั่งอังกฤษและอเมริกามาเผยแพร่ จึงได้มีการนำตัวเลขแรงม้าสูงสุดที่ดูเหมือนจะน้อยกว่าความเป็นจริงเล็กน้อยครับ นั่นก็คือ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า แต่ความจริงแล้วถ้าเป็นหน่วย พี เอส ที่มีการใช้ทั่วไปทั้งในญี่ปุ่น ยุโรป เยอรมนี อิตาลี และหลายประเทศในยุโรปนั้น จะเป็นแรงม้าหน่วย พี เอส ที่นิยมใช้กันอย่างมากนั่นเองครับ โดยแรงม้าสูงสุดที่ทำได้ สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่า สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้าสาม แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งจะมากกว่า CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นเดิมถึง ยี่สิบห้าจุดห้า แรงม้าเลยทีเดียวครับ แรงบิดสูงสุดทำได้ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็จะเห็นได้ว่า CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นั้นมีแรงม้าสูงสุดที่เหนือใครในคลาส หนึ่งพัน ซีซี ที่เป็นสเปคของ standard ไม่ใช่สเปคพิเศษแบบรถแข่ง ย้อนหลังกลับไปในงาน อีคมา Show สองพันสิบเก้า Honda ได้ทำการเปิดตัว CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ เป็นครั้งแรก โดยมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาให้ได้ชมกัน และนี่ก็คือตัวเลขของเกียร์ สี่ ที่ทำได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือจากคลิปวิดีโอของ Honda เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันใกล้เคียงกับรถทดสอบที่วิ่งได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ สี่ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่กำลังสนใจเรื่องของความเร็วสูงสุดแล้วก็บอกได้เลยครับว่า CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ซึ่งในงาน อีคมา Show สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ผมได้ทำการสอบถามทางผู้บริหาร Honda ด้วยตัวเอง ยืนยันกับผมเป็นการส่วนตัวครับว่า Honda นั้นมีความคาดหวังสูง ต้องการคว้า สาม แชมป์รายการใหญ่ระดับโลกนั่นก็คือ World Superbike เอ เอ็ม เอ Superbike ของอเมริกา และชิงแชมป์ยุโรป รวมถึงการแข่งขันชิงแชมป์ในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น British Superbike ของอังกฤษ หรือแม้แต่ซูซูกะ แปด ชั่วโมงของญี่ปุ่นก็ตาม สำหรับราคาค่าตัวของ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ในยุโรปนั้น ถ้าเป็นราคาที่เยอรมนี อิตาลี อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ยูโรต่อ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเป็น CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ เอส พี ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นเงินไทย แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นราคาในอังกฤษนั้นจะแพงกว่าเล็กน้อยครับ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ Fireblade วางราคาอยู่ที่ หนึ่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ คิดเป็นเงินไทย แปดแสนห้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม บาท ถ้าเป็นรุ่น เอส พี สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ คิดเป็นเงินไทย เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ปอนด์ต่อ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยสอบถามกันเข้ามาเรื่องของราคาค่าตัว CBR หนึ่งพัน RR ในเมืองไทยของเรา จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ต้องบอกเลยครับว่าราคาของมันนั้นยังไม่ทราบได้ในขณะนี้ ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่มีการเปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการในเมืองไทย ที่งาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา หลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่า รุ่นนี้ทำ top speed ได้สูงสุดเท่าไหร่ จากภาพนี้เป็นภาพการวิ่งทดสอบของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งในยุโรปครับ ใช้ เอส พัน อาร์ ปี สองพันยี่สิบ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันทำได้สูงสุดก็คือ สามร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า สามร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที นับได้ว่าเป็นความเร็วที่ไม่สูงมากนัก ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda CBR หนึ่งพัน RR แล้วจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รุ่นนี้นะครับที่เกียร์ สาม ทำได้ สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที เกียร์ สี่ ทำได้ สองร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบที่เกียร์ สี่ Honda CBR หนึ่งพัน RR ทำได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแตกต่างก็คือ Honda นั้นทำได้มากกว่าถึง สามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เกียร์ ห้า ของ เอส พัน อาร์ ทำได้ สองร้อยเก้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที และเกียร์ หก ไปสุดที่ สามร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า Honda CBR หนึ่งพัน RR ไม่มีการล็อกรอบล็อกความเร็วแล้วก็จะทิ้งห่าง เอส พัน อาร์ ไปอย่างสิ้นเชิงครับ สเปคเครื่องยนต์ของ เอส พัน อาร์ นั้นเป็น สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบเหมือนกัน แต่ว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นมี Shift Cam นะครับก็คือวาล์วแปรผัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สองร้อยเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda CBR หนึ่งพัน RR ก็จะเห็นว่า CBR หนึ่งพัน นั้นมีแรงม้ามากกว่าถึง สิบ ตัวด้วยกัน ต้องบอกเลยครับว่าแรงม้านั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ส่วนแรงบิดสูงสุดนั้นเท่ากันครับ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที Honda นั้นใช้รอบสูงกว่านะครับที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที เปรียบเทียบแรงม้าสูงสุดของ Panigale วี โฟร์ และ วี โฟร์ เอส ทำได้ สองร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ สองร้อยสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน อาร์ สองร้อยสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย รอบต่อนาที วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม สองร้อย แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าขณะนี้นะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ มีแรงม้าที่สูงกว่าใคร เพียงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Panigale วี โฟร์ อาร์ สเปคตัวแข่งแล้วก็ยังเป็นรองอยู่เล็กน้อยครับ เพราะว่ารายนี้สามารถทำได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แต่ก็แลกมาด้วยราคาค่าตัวที่แพงกว่ากันถึง สองถึงสาม เท่าตัวครับ การเปิดตัวของ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ที่หลายคนคาดหวังอยากให้เปิดตัวที่งาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะมาถึงนี้ ผมเองก็อยากเห็นเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าดูทิศทางแล้วดูแนวโน้มแล้ว คงเปิดตัวไม่ทันที่มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ไปลุ้นกันครับที่งาน Big Motor Sale หรือยังช้าสุดก็คือปลายปีไปเลย ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ